ถ้างั้นพวกเรา มาชนแก้วกันครับ ชนแก้ว
เรื่องเล่า ที่มีความจริงผสมลงไปอีกสักหน่อยหนึ่ง ก็ทำให้ใจเต้นได้เหมือนกันนะคะ
ชอบนิยายไหมครับ
คะ อ๋อ ไม่ค่ะไว้ประดับนะคะ ให้พอดูมีอะไร
<laughs> ก็นะ ผมเองอยากจะดูมีอะไรก็เลยเขียนนิยาย
นักเขียนเหรอคะ
เป็นนักเขียนต้องขายได้สิ
ถ้างั้น
<laughs> งานเขียนที่หนักแต่ขายไม่ได้เลย